สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Lost Saga ซึ่งวันนี้ก็มี patch อัปเดตใหม่เข้ามาเป็น patch ตัวที่ชื่อว่า psychometry นะฮะ ก็จะเป็นตัวใหม่ซึ่งเป็นการควบคุม Gravity อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มี cash เหลือสัก หมื่นหกพัน ก็จะมาสุ่มสักห้า gachapon ให้ดูนะฮะ ว่าเราจะได้ถาวรหรืออะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า gachapon แรก อ่าเปิดเลย ปึ๊บ ไซโคสองชั่วโมง gachapon ที่สอง ปึ๊บ ไซโคสองชั่วโมง gachapon ที่สาม ไซโคสองชั่วโมง gachapon ที่สี่อ่ะเหลือ ลูกสุดท้ายละไซโคสิบห้าชั่วโมง gachapon สุดท้ายนะฮะถาวรหรือบวกสิบนะฮะเป็นแพ็คก็ดีนะฮะขอสักอันนะฮะ ปื้อสามชั่วโมงจบ เจ๊ง เจ๊งเลย
เจ๊ง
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 โอ้โหไม่ซุ่มได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็จบกันไปเลิกพอ ไม่เอา
เปิดไป